ไม่มีนะครับ ไม่มีคนเลย และก็อันนี้ก็ไม่ใช่คนนะครับ มันเป็นลูกบอล เป็นแมพ obby ที่ต้องกลิ้งหลุนๆนะครับ <laughs> เนี่ยต้องกลิ้งอย่างเนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะยากหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ต้องเปลี่ยนสีก่อน สีอะไรดี เอาสีเหลืองแล้วกันนะครับ มันน่าจะดูสบายตาดี ไข่แวบๆเมื่อกี้ อ้าว ต้องไปฝั่งนั้นเด้อ แล้วทางนี้มันไปได้หรือเปล่า เอ้า มันก็ไปได้นี่ใช่ไหม เดี๋ยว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  <laughs> มันกระโดดได้ไหม โอเค มันกระโดดได้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ทำ <laughs> ทำไมรู้สึกว่า เฮ้ยเฮ้ย ไอ้หนุ่ม เอ็งกระเด้งกระดอนไปไหนอะ เฮ้ย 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 มันยากจริง หรือว่าผมไม่ถนัดก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกสักรอบนึง มันจับจังหวะยากนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> โอ้ตาจะปวด หัวจะปวด ตาจะลาย โอเค ค่อยๆค่อยๆ โอ้โอ้โห ผมไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับ เอ้าเดี๋ยวดิ แล้วทำไมมันกลับมาสีเดิม เออ ต้องสีนี้ ไป checkpoint checkpoint ก่อนเลย โอเค เออ ต้องค่อยๆอย่างนี้นะครับ มันจะเริ่มมายากเลยไม่ได้ มันต้องง่ายๆก่อน เออ เป็นแมพ obby ที่ต้องกลิ้งหลุนๆนะครับ checkpoint เออ ไป ค่อยๆ checkpoint เออ ทางน้ำแข็ง เออ เออ อันนี้เข้าร่องใช่ไหม โอเค กระโดด กระโดดไม่ได้ เออ ไปต่อ อุ้ย เออ checkpoint เรื่องยังมาตะกี้ เออ ย้ำอีกทีหนึ่ง เพื่อความชัวร์ เอ้า อ๋อ ต้องขึ้นด้านบน เนี่ยเวลามันเด้งเนี่ย มันควบคุมยากนะครับ <laughs> checkpoint อันนี้ต้องไต่ใช่ไหม หรือว่ากระโดดขึ้นเลย เอ้า เอ้า <laughs> แล้วมันมีเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อ มันมีหลอดเลือด โอเค มันไม่เหมือนคนนะครับ ถ้าแบบ คนเนี่ยเวลาจะกระโดด มันจะหยุดอยู่กับที่นะครับ แต่ลูกบอลเนี่ยมันจะกลิ้งไปด้านหน้า เออ ต้องค่อยๆ checkpoint จังหวะดีดี <laughs> โอ้ มัน มันไม่ต่อเนื่องอ่ะ ค่อยๆละกัน ไม่ต้องต่อเนื่อง แต่แบบค่อยๆ ด้านหน้า เออ เออ โอ้โห เท้าเกร็งไปหมดเลย เริ่มจะยากเลยใช่ไหม รวดเดียวเลย รวดเดียวเลย ไต่ข้าง ไต่ข้าง เออ เดี๋ยวดิ ก็ว่าอยู่ทำไม จะมาเปลี่ยนสีให้ทำไมเนี่ย เออ มันต้องสีเหลือง อุ้ย อุ้ย โอ้โห สีเหลือง สีเหลือง ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆไต่ เออ กระโดด เออ เออ สีไหนดี สีเขียวแล้วกัน <laughs> สีแดงนะ ครั้งนี้จะเปลี่ยนสีแดงแล้วก็ไปทางสีแดง เออ เป็นไง หรือว่ามันต้องเปลี่ยนสีให้เหมือนกัน หรือเปล่า ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวเลย มันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับ มันต้องสีแดง เอ้า จะกลับมาทางเดิมทำไมเนี่ย เออ เอ้ย กระโดดไม่ได้ มันกระเด้งอยู่ ไป อุ้ย เออ กระโดด หยุดก่อนนะครับ เปลี่ยนสีก่อนเลย ไม่รู้ว่ามันจะรีเซ็ตทำไม เออ ไป โอ้โห วันนี้ง่ายจัด เอ้า <laughs> เออ กระโดด อุ้ยอุ้ย ขอถอนคำพูดนะครับ <laughs> มันไม่ง่ายละ มันไม่ง่ายละ เออ ค่อยๆ เอ้ย เบรกเบรก เปลี่ยนสีกันบ้างนะครับ เอาสี สีแดงละกัน อันนี้แดงเหรอ น่าจะแดงนะครับ ก็แดงแหละ เออ ค่อยๆค่อยๆ อะไรอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ โอ้ อย่าบอกนะไม่ผ่านกันอ่ะ เฮ้ย มันชนกันได้ด้วยเหรอ โอ้ อย่างนี้มา เดี๋ยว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  <laughs> ทีละคนครับ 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 โอ้ ไม่ผ่านกันได้ไงอ่ะ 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 โอ้ ต้องทำให้ดูไหม ฮะ ต้องทำ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อกี้ checkpoint ได้ละ โอ้ ไม่รู้ว่าเซียนหรือว่าฟลุกนะครับ เปลี่ยนสีก่อนเลย สีแดง เอ้ยเอ้ยเอ้ยติดอะไรอ่ะ อ๋อ มัน เออ มันเนิน มันเนิน มันตึงเนินนะครับ <laughs> โอเค ขั้นบันได อุ้ย ยากอยู่นะ จริง ยากจริง อุ้ยอุ้ย <laughs> อ๋อ มันต้องพร้อมๆกันหรือเปล่าวะ เนี่ย มันต้องพร้อมๆกันอย่างนี้หรือเปล่า เออว่า เออว่า นั่นไง โอ้โห โอ้โห พอแบบจับจังหวะถูกแล้วแบบง่ายเลย โอ้โห มันต้องกดพร้อมกันนะครับ พี่น้อง <laughs> ใครพี่น้องวะ เอ้า ไม่ได้เฉย เออ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูด้านล่าง โอเค ลงได้ ปลอดภัย โอ้โห พี่น้อง <laughs> กว่าจะผ่านพี่น้องเอ้ย อุ้ย อ๋อ มันต้องสองจังหวะ เออ เออ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ สีนี้ละกัน ชาเขียว คงไม่น่าจะมีอะไรเนาะ โอ้โห งานนี้ง่ายจัดอ่ะ ผมไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้พูดอะไรครับ <laughs> รัวๆเลย เฮ้ย มันไม่น่าจะยากนะ อุ้ย <laughs> ขอถอนคำพูดอีกรอบนะครับ ต่อไปผมจะไม่พูดมั่วซั่วแล้วครับ เออ เออ โอ้โห เฮ้ย ขึ้นไม่ดี เฮ้ย เฮ้ย มัน เฮ้ย <laughs> ที่พูดกระซิบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ รุ่นจะจัด โอ้ ไม่เปลี่ยน ไม่ปงไม่เปลี่ยนมาละสีเนี่ย เออ เอ้ย ขึ้นไปดิ พ่อหนุ่ม <laughs> เลยจะเชื่อ เบรก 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 เออ เออ เบรก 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 เออ ชั้นนี้ก่อน กระโดด เออ ถ้วยอะไรวะนะ เออ เปลี่ยนสีบ้างนะครับ <laughs> ชาเขียวเหมือนเดิม มันไปไงอะ เฮ้ย มันไม่น่า ไม่น่าจะยากนะ เออ เอ้า แล้วไปไงอะ แล้วไปไงต่ออะ หรือว่าต้องกระโดด เออ กระโดดก่อน เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห จะรีบไปไหนวะพ่อหนุ่ม ค่อยค่อยค่อย เออ เออ ค่อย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  เออ เออ โอเค เออ เออ ขอพักสักครู่นะครับผม มามาต่อต่อต่อ น่าจะต้องใช้สูตรเดิมนะครับ สูตรที่ต้องกระดึบกระดึบ <laughs> เออ เออ อุ้ย น่าจะยากเอาเรื่องนะครับ ด้านหน้าเนี่ย มันต้องหยุดก่อนหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย อุ้ย
A few moments later.
สิบนาทีกว่าๆแล้วนะครับ ที่ติดอยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> โอ้เลยจะเชื่อ เออ <laughs> โอ้โห ไม่เคยจะปลดปล่อยอะไรมากขนาดนี้มาก่อนเลย กระโดดดิ เออ ถึงไหมนะ เออ โอเค ถึงอยู่ เออ อุ้ย มันต้องเป๊ะๆอย่างนั้นใช่ไหม มันต้องเป๊ะๆทุกขั้น ไป มันต้องกระโดดให้เป๊ะขั้นนะครับ เออ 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 <laughs> ลอดช่องเลย โอเค checkpoint สี่สิบก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ไหวว่ะ <laughs> คือแบบลุ้นจัดๆ เหงื่อที่มือเหงื่อที่เท้าเนี่ย โอ้ เปียกหมดละ ถ้าอยากจะดู checkpoint ต่อๆไปนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อย ก็สำหรับแมพ obby กลิ้งหลุนๆนะครับ อ้าวล่วง <laughs> ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บาย